สวัสดีครับ วันนี้อาสาพาเพลินครับอยู่ช่วง Story R15 นะครับ วันนี้ผมมี สินค้าของ R15 เป็นบังโซ่นะครับ เป็นลายเคฟล่าเป็นฟีมลอยน้ำนะครับ สั่งมาเขาบอกว่าเป็น วัสดุ เหมือนของแท้นะครับ เขาบอกของแท้เลยแหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูเลย โอเคนะครับ อันนี้เป็น ฟีมลอยน้ำที่เขาแจ้งไว้ใน สินค้าที่รายละเอียดนะครับ ก็ลายค่อนข้างชัด เงาแล้วก็ ไม่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้ง แล้วก็ถอดของตัวเดิมออกนะครับก่อนอื่นเราก็ ถอดเจ้าตัวเดิมด้วยกุญแจ L นะครับ ถอดออกก่อนเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราถอด อันเดิมเสร็จนะครับ ก็ เอาอันใหม่ใส่เข้าไปได้เลย โดยใช้ น็อต ตัวเดิมนะครับ ยึดเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ อันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นฟีมลอยน้ำนะครับ ไม่ใช่เคฟล่าแท้เนาะ เป็นฟีมลอยน้ำ ก็ ความคมชัดของ เจ้าตัวลายก็มีพอสมควรนะครับ เหมือนกับตัวนี้ ตัวเดียวกันเลย ฟีมลอยน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวใครจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ทำให้ สวยขึ้นพอสมควรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ